สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่องไทเลยบอนสีนะคะ ท่านใดเข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ช่องไทเลยบอนสีจะมานำเสนอบอนสีตับจังหวัดกันค่ะ ช่องเรานะคะได้สะสมตับจังหวัดนะคะ แต่ก็ยัง ไม่ครบ โอ้โหถ้าครบ 77 จังหวัดเนี่ยไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนนะคะ สวนเรานะคะ เพราะว่าสวนเล็กๆนะคะ ใช้พื้นที่หลังบ้าน สะสมบอนสี เพราะว่าตับจังหวัดเนี่ยลักษณะของเขาน่ะมันจะส่วนใหญ่จะเป็นใบกลม และก้านเขาจะใหญ่แข็งแรงนะคะ แล้วเขาก็จะแผ่ก้านออกด้านข้างเนี่ย มันจะเปลืองเนื้อที่มากคือก้านใบเขาไม่สูงชะลูดขึ้นไปไม่ตั้งตรงไม่เป็นฟอร์มแบบตรงๆน่ะนะคะ เนี่ยเขาจะแผ่ก้านออกเนี่ยอย่างจังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ ก็ออกกลมๆกลมหรือเปล่าดูนะคะ ก็ เนี่ยมีตรงเนี้ย มีสะดือ สีนี้นะคะ สีออกแดง หูใบฉีก นะคะ ก็แต่ฉีกไม่ถึงสะดือนะคะ มีเป็นพื้น สีเขียวๆเปื่อๆอย่างเงี้ยนะคะ กระดูกขาว ขาวแต่ก็ มีสีแดงๆแทรก บ้างนะคะ แล้วก็มีเม็ดสี แดง เนี่ยลักษณะของเขานะคะ มาดูด้านหลัง ก็แบบนี้นะคะ สีขาวกระดูกขาวก้านใบสีเขียวเขียวอ่อนๆนะคะ เขียวแบบนี้ อันนี้เขาก็ มันไม่มีความตั้งน่ะ คือ ตรงเนี้ยมันจะได้แดดแค่ตอนเช้านะคะ แล้วก็ มันทำเลไม่ดียอมรับเลยบอนเราก็เสียหายเยอะ แต่ไม่รู้จะไปไว้ไหนล่ะนะคะ ก็แอบเอาไปไว้ต่างอำเภอบ้างบางส่วน แต่บางส่วนก็ยังไม่ได้ขนไปขนย้ายไปนะคะ ก็ต้องทำใจว่าบางทีมัน หน้านี้เนาะเดี๋ยวมันก็จะลงใบไม่เน่ามันไม่ดูดน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่แข็งแรง นะคะ นี่จังหวัดอุดรธานีอีกจังหวัดหนึ่ง จังหวัดอะไรเนาะ เมืองหนองคายเอาดูป้ายก่อน เมืองหนองคายนะคะ โตไว ยอมรับเลยว่าบอนสีตับจังหวัดเขาจะโตไวเพราะก้านใบเขาแข็งแรงเนี่ยก้านกลมใหญ่ นะคะ ก้านกลมกลมใหญ่นะคะ ก้านสีเขียวเหมือนกันกลมใหญ่ นะคะ เนี่ย สะดือไม่มีจุด เป็นพื้นสีออกขาว นะคะ ออกขาว กระดูก กระดูกเส้นใบตรงนี้จะออกมาสีเขียว นะคะ ตรงนี้ก็จะออกขาว คือกัดไปหมดเนี่ยนะคะ เขียวเขียว มีเนี่ย เป็นสีชมพูนะคะ เหมือนกัดสี นะคะ สีชมพู สีชมพู เนี่ยถ้าดูชัดๆเนี่ยจะเป็นลักษณะเนี้ย ตรงพื้นใบอะสีชมพู นะคะ ด้านหลังก็ โอ้ด้านหลังนี่เป็นลายแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ร่างแห นะคะร่างแหนะคะร่างแห พื้นหลัง สีเขียวเป็นเส้นเป็นเส้นเส้น เนี่ยก้านใบกลม สีเขียวนะคะเนี่ยเขาที่ว่าเขาถ้าเราเลี้ยงตับจังหวัดเนี่ย ต้องมีพื้นที่ให้เขาเพราะก้านใบเขาใหญ่ ใบกลม แล้วก็เขาฟอร์มเขาจะเป็นแผ่ออกนะคะต้องมีพื้นที่ให้เขาไม่งั้นเขาไปเบียดต้นอื่นแต่นี่เราทำใจ <laughs> เราทำใจ ให้เบียดเพราะว่าเราไม่มีพื้นที่จริงๆ นะคะเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนเป็นกระถาง10อยู่ อยากมีพื้นที่กว้างๆเนาะเนี่ยใบแรกเขานะคะ จะเป็นอย่างนี้มา เนี่ย จังหวัด หนองคายเมืองหนองคายเมืองหนองคายนะคะ เมืองหนองคาย ผู้เลี้ยงก็ยังงงๆอยู่ <laughs> บางทีมันก็เป็นทั้งเมืองบางครั้งก็เป็นจังหวัดนะคะ แต่เรารับมาชื่อนะคะถ้าหนองคายเราก็รับมาอาจจะเป็นเมืองหรือเป็นจังหวัดก็ได้แต่นี้เขาบอกว่าเมืองหนองคาย นะคะ เมืองหนองคายบางสวนก็บอกว่าจะมาจังหวัด บางสวนก็ว่าเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยทีนี้เรามาเทียบกันนะ เมื่อกี้เมืองหนองคายเนาะ นะคะอันนี้ จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ นี่จังหวัดหนองบัวลำภู เมื่อกี้เมืองหนองคายใบกลมแต่จังหวัดหนองบัวลำภูเนี่ยมันจะมีความคล้ายอยู่นะแต่ใบเขา ใบแรกเขากลม เนี่ย หาความแตกต่างอยู่ หาความแตกต่างอยู่นะคะแต่ทำไมคล้ายกันเนี่ย จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ อ๋อ เดี๋ยวดูก่อน เขามีสะดือนะเขามีสะดือเนี่ย เป็นสีจุดสี มีสะดือเป็นจุดสีแต่ความคล้ายกันเลยนะ กับเมืองหนองคายนะคล้ายกันเลยนะคะเนี่ย มี สีแดงๆกระจายอย่างเงี้ย นะคะ ก้านก็สีเขียวเหมือนกัน ความแตกต่าง หรือว่าเป็นตรงนี้ก็ไม่รู้นะ ตรงนี้เขามีสีเขียวมากกว่าไหม แต่นี้ก็ไม่มีนี่ ไม่มีแต่นี่ใบแหลม แต่เมืองหนองคายใบกลมมากแต่อันนี้ใบ ปลายใบแหลม นะคะปลายใบแหลมนี่คือความแตกต่างของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าตรงนี้ก็มีเหมือนกัน นะคะ อันนี้ปลายใบแหลมก้านสีเขียว เขียวเขียวอันนี้ก็เขียว น่าจะความแตกต่างตรงนี้แหละนะคะตรงที่ อะไรนะ เมืองหนองคายจะไม่มีสีตรงสะดือ ไม่มีสีตรงสะดือ เนี่ย ไม่มี เหมือนไม่มีนะ ก็จะมีขอบ ตรงนี้ เนี่ย เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งเนาะมันมีสีเนาะตรงหว่างหู แต่จังหวัดหนองบัวลำภู ก็มีเหมือนกันเนาะตรงนี้ แต่ตรงนี้จะชัดเจนกว่า สะดือเป็นสีชัดเจนกว่าแต่ปลายใบก็จะแหลมกว่าประมาณนี้นะคะนี่เป็นตัวอย่าง ตับจังหวัด นะคะ วันนี้ดูไป3ตัวก่อนนะคะ ก็จะมี จังหวัดอุดรธานีอันนี้ชัดความแตกต่างชัดเจนนะคะ นี่ก็ เมืองหนองคายแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ เรามีหลายตัวอยู่นะคะแต่ก็ยังสะสมครบไม่หมด77จังหวัดได้กี่จังหวัด ไม่รู้อะ <laughs> นะคะแต่รู้ว่ายังไม่ครบก็ยังตามอยู่นะคะตามหาอยู่นะคะกำลังสะสมนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ